เออ มาดิ มาอีก เออ มาอีก นะครับ โหโคตรนิ่งเลยนะครับ bet สามสิบ มาดิ อุ้ยดอกนี้เต็มแผงนะครับ คูณสิบมา สวยๆครับนอนๆนะครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาทครับเพื่อนๆ เอาอีก เฮ้ย scatter สองตัวว่ะ อย่าบอกว่าฟรีในฟรีนะครับเนี่ยอุ้ยฟรีในฟรี เอาแล้วนะครับทุกคน อืมสวยนะฮะ อืมนะครับนะ สามพันสองร้อยหกสิบสี่ บาทครับนอนๆบวกเพิ่มมาอีกสิบ free spin นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับผม Candy Burst นะครับในค่าย พี จี Slot นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้เตรียมงบเข้ามาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนะก่อนอื่นเลยก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับทุนสามร้อยบาทเนาะเกมนี้นะครับก็จะ หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับว่าฟีเจอร์ในการแตกของเขานะครับจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมไปทบทวนให้แล้วกัน นะครับตารางการจ่ายนะฮะก็จะมี อ่ะสักครู่นะครับผมเน็ตช้านิดนึงนะฮะ สัญลักษณ์ scatter นะครับต้องเข้ามาสามตัวนะครับถึงจะเข้า free spin นะครับแล้วก็จะมีฟีเจอร์แบบว่าโอ้โหเกมนี้บอกเลยว่าฟีเจอร์เกมนี้คือแบบสุดมากนะฮะคือเยอะมากอะนะฮะนะครับมันจะมีฟีเจอร์จรวดนะครับฟีเจอร์ ระเบิดช็อกโกแลตนะครับแล้วก็ ฟีเจอร์ของหวานแบบที่มันเป็นดูดๆอ่ะเพื่อนๆนะแล้วก็มีฟีเจอร์แตกเต็มหน้าด้วยนะฮะที่ได้ว่าบอกเลยว่า combo เกมนี้คือแบบสุดจริงๆนะครับเพื่อนๆมาวันนี้ทุนสามร้อยนะฮะไปที่ bet ห้าบาทก่อนแล้วกันนะฮะลองลองไปหน่อยนะฮะเรามาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไง มา bet ห้าบาทนะครับ เอาหน่อยนะพวก นะมาดูกันนะครับว่าจะบวกหรือไม่บวกครับวันนี้ โอ้โหตอนนี้เฮ้ย scatter สองตัวยังไงครับโอ้โหเรียบร้อยนะฮะ มาแล้วนะครับสิบ free spin นะครับโคตรไวนะครับเพื่อนๆโอ้นะครับเว็บนี้บอกได้เลยว่านะอัตราการจ่ายนี่คือแบบสุดจริงเลยจริงนะครับน้อนๆมาเด อุ้ยมาครับ feature จรวดมาหนึ่ง เอานะครับยิงไปหนึ่งนะครับ ถ้าแตกเต็มจอนะครับถ้าเข้า free spin นะครับแล้วก็ถ้ามันเข้าเต็มหน้าจอนะครับจะได้คูณสิบเลยนะฮะส่วนถ้าแบบเข้าตรงด้านนอกนะครับจะได้แค่คูณสองนะเพื่อนๆ เออยิงมาโอเคครับสิบสองบาทไป ยังยังเบาอยู่นะฮะ bet ห้าบาทนะครับเอาอะไรเยอะ ไปฮะ ลุยต่อนะฮะ นะครับ ก็จบกันไปนะครับที่หกสิบบาทนะครับเพื่อนๆเพิ่ม bet เลยดีกว่านะฮะใส่ไปเลยดีกว่า bet สิบบาทนะฮะดูว่าจะเป็นยังไง ลุย เฮ้ย มาอีกแล้วครับ scatter ยังไงโอ้โหรอบนี้ผ่านนะฮะ รอบนี้ยังไม่ได้นะครับเพื่อนๆทุนสามร้อยนะครับขอสัก combo หนึ่งเออเลิกเลย มา หากใครนะครับที่ดูคลิปแล้วนะครับสนใจอยากไปลองเล่นดูนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับก็กดสมัครกดลิงก์ด้านล่างนะครับเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับเพื่อนๆ โอเค เอ้ยโอเคสวยเลยนะฮะมาอีกอุ้ยนั่นแหละมาอีกหนึ่ง feature อุ้ยดอกนี้นะฮะเต็มแผงนะครับเพื่อนๆเรียบร้อยนะครับผม นะโอ้โห นะครับมาดีครับก็มาดีครับเอาอีกนะฮะเอาอีกอย่างไม่หมดเท่านี้ ลุยต่อนะครับสิบสองบาทไป มานะครับ feature ระเบิดมา อันนั่นแหละนะครับ ไปต่อกันได้ยาวๆนะครับ ลุยลงมาอีก มาครับสิบเจ็ดบาทไปอุ้ยยังเข้าต่อรัวๆเลยครับตอนนี้มาอุ้ยนะครับผม combo นี้ สุดจัดนะครับมาอีก โอ้ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมด เรียกได้ว่าเกมนี้นะครับผมคือแบบโอ้โหถ้าได้เข้านี่แบบเข้ารัวเลยนะเพื่อนๆโอ้โหเต็มจออีกแล้วครับนอนๆนั่นแหละครับผม อือหือนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทยังเข้ามาอีกนะครับเพื่อนๆยังไม่หมดครับยังไม่หมด สวยๆนะครับผมนะหกร้อยหนึ่งบาทครับเพื่อนๆโห นะครับเรียกได้ว่าเกมนี้นะถ้า combo ไหลนี่คือแบบไหลแบบไหลจริงอะนะฮะ ผมเพิ่ม bet ไปเลย สามสิบกดยาวๆนะฮะเปิดเทอร์โบด้วย มาดูว่าจะเป็นยังไง เลยเออมาดิครับ อุ้ยมาอุ้ยดอกนี้ยังไงฮะ ก็เต็มแผงไปเลยสิครับมาอีกมาอีก ยังไม่หมดโอ้โหนะครับ feature ระเบิดมาอีกสองตัวนั่นแหละครับผมอุ้ย scatter สามตัวครับเพื่อนๆมาดิครับผม โอ้โหเข้าอุ้ยสี่ตัวนะฮะ scatter เข้าสี่ตัวครับตอนนี้นะครับ bet สามสิบบาทครับเพื่อนๆมาดูว่าทุนสามร้อยบาทนะครับจบ free spin นี้นะครับถ้าได้กำไรผมเลิกเลยเพื่อนๆ เออนั่นแหละนะครับ ขอเต็มจอ ขอเต็มจอจะได้คูณสิบนะฮะ สองร้อย สองร้อยไป เอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อน เออมาดิ มาอีกเออมาอีก นะครับ โหโคตรนิ่งเลยนะครับ bet สามสิบ มาดิอุ้ยดอกนี้เต็มแผงนะครับคูณสิบมาสวยๆครับนอนๆนะครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาทครับเพื่อนๆ เอาอีกเฮ้ย scatter สองตัวว่ะ อย่าบอกว่าฟรีในฟรีนะครับเนี่ยอุ้ยฟรีในฟรี เอาแล้วนะครับทุกคน อืมสวยนะฮะ อืมนะครับนะ สามพันสองร้อยหกสิบสี่ บาทครับนอนๆบวกเพิ่มมาอีกสิบ free spin นะครับเพื่อนๆลุยต่อกันยาวๆนะฮะ bet สามสิบ บาทนะครับตอนนี้คือแบบกำไร แบบว่ากำไรรัวๆเลยตอนนี้ ลุยมาโอเค โอ้โหฟรีในฟรีอีกรอบ เอาดีนะครับ double ฟรีนะครับเพื่อนๆอุ้ยดอกนี้เต็มแผงไหมเต็มแผงยังนะครับยัง อือนะครับ นะได้คูณมาอ่าได้ free spin สามสิบรอบครับเพื่อนๆ โอ้ bet สามสิบด้วยนะทุกคน ไปดิไปดิ สุดจัดนะครับบอกเลย มาครับเหลืออีกสิบแปดรอบกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆไม่บวกหมื่นไม่เลิกครับวันนี้ เอาเด้มา ลุยต่อ เอาหน่อยนะพวก มาหน่อยนะพวกอืม อืมปล่อยทิ้งยาวเลยเพื่อนๆนะครับให้ฟรีมาก็จริงนะครับแต่ว่าเกมไม่ไหลเลยเพื่อนๆ โอ้โห นะครับเหลือสิบรอบมา เอาหน่อยนะครับเต็มจอหน่อย อืมเหลือสิบรอบไป เอามามาดิมาดิเอาอีกนั่นแหละครับสวยเอาอีก โอเคนะครับไปกันต่อ ไปต่อกันยาวๆมา โอ้โห free spin มานะครับแต่ว่าเกมไม่ไหลเลยครับเพื่อนๆ โอ้โหโคตรเสียดายนะครับผมได้ทั้งสามสิบ free spin น่ะ โอ bet สามสิบบาทสามสิบ free spin นี่คือเยอะมากนะเพื่อนๆโอ้โหมาดิมาดิเอาอีกนั่นแหละครับลงมาอีก โอ้โห feature แบบอืม แต่ว่าทุนสามร้อยบวกกันมา ห้าพัน กว่านี่ก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วเพื่อนๆนะถ้าเล่นได้ขนาดนี้ผมก็แนะนำว่าให้เลิกให้ถอนดีกว่านะครับผม นะอย่าเล่นต่อเลยนะครับโอเคนะครับก็จบไปที่นะครับ ห้าพันสามร้อยห้าสิบแปด นะฮะหมุนฟรีสามสิบสองรอบอ่ะเออโคตรโหดนะครับเกมนี้ โอเคนะครับตอนนี้นะครับทุนสามร้อยบาทนะครับบวกกันมา หกพั พันสี่ร้อยห้าสิบหก บาทแล้วนะครับนะเรียกได้ว่ากำไรแบบว่าคุ้มแล้วแหละนะครับเพื่อนๆนะใครที่เล่นได้ขนาดนี้แล้วนะครับผมก็แนะนำว่าให้เลิกให้ถอนดีกว่านะครับนะถ้าเล่นต่อนะครับโอกาสที่จะได้นะครับผมมันจะน้อยลงนะครับเพื่อนๆนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมว่าผมขอตัวไปเลยแล้วกันนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วผมนะ See this day นะครับอย่าลืมเป็นร้อนในนะครับผมนะจะเบย
Uh, clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.